ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยครับนี่ก็อยู่เคปแรกผมอีกแล้วนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Roblox ใน map Anime Rising Fighting นั่นเองนะท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมรอคอยนะวันนี้เราก็จะมารีวิวอัปเดต 4 นะครับเป็นอัปเดตที่น่าจะใหญ่เหมือนกันนะครับสำหรับเกมนี้นะแบบนี้ดิไม่ใช่เกมนี้นะเป็นอัปเดตที่มีอะไรเพิ่มเยอะมากเลยนะท่านผู้ชมอันนี้ผมไปอ่านจาก Discord มาส่วนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเห็นเขาบอกว่า dungeon นะครับจะมีรางวัลตอนที่ ชั้น 75 น่าจะแก้ตรงนี้นะ หรือไม่ก็เล่น wave ถึง wave 75 นะแต่น่าจะเป็นตรงนี้มั้งเห็นเขาบอกว่าจะเพิ่มของรางวัลเวลาเราเคลียร์ dungeon 75 อะไรสักอย่างนะผมก็ยังไม่ได้ลองนั่นเองนะท่านผู้ชมพอดีผมปล่อย AFK ฟาร์มตรงนี้ทิ้งไว้นะแล้วก็เพิ่มโลกใหม่มา2โลกนั่นเองนะท่านผู้ชมเป็น DO กับอีกโลกนึงไม่รู้ครับผมเพราะผมยังปลดล็อกไม่ได้ยังล็อกอยู่เลยนะท่านผู้ชมเห็นปะ เนี่ยยังล็อกอยู่เลยเพราะผมพยายามเล่นอยู่น่าจะต้องอัพอีกขั้นนึงมั้งน่าจะไปโลกต่อไปได้นะท่านผู้ชมแต่มันไปยากมากเพราะมันต้อง34 O trillion ผมจะเรียก O แล้วกันนะ OQ หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันท่านผู้ชมไปเราจะไปโลกของโจโจ้ก่อนเลยแล้วกันท่านผู้ชม โลกของโจโจ้ก็จะมีสถานที่ในการฝึกฝนอันใหม่นะท่านผู้ชมก็คือตรงนี้เลยคือการที่เรามาฝึกตรงนี้แล้วคูณ20นะครับท่านผู้ชมคูณ20เท่านะ20 power แล้วตอนนี้ก็มีอีเวนต์คูณ2 power นะนั่นเองนะท่านผู้ชมทำให้เราฟาร์มไวขึ้นแล้วก็10 luck แล้วก็2คูณ2 damage นะ เฮ้ยท่านผู้ชมเป็นอีเวนท์ที่น่าไม่รู้จะหมดตอนไหนนะแล้วผมก็เล่นไปผมแนะนำให้ตอนนี้ให้ท่านผู้ชมลง raid เยอะๆนะเพราะโอกาสออกด้านของ artifact อะไอ้ relic มันออกเยอะนะท่านผู้ชมตอนนี้ผมได้ของ Black Clover มาแล้ว นั่นเองนะผมก็พยายามฟาร์มพวกนี้นะผมแนะนำว่าไม่ต้องไปฟาร์มไอ้นั่นก็ได้นะท่านผู้ชม ไอ้ตัวจาก One Punch Man อะให้มาฟาร์มด่านนี้เลยนะท่านผู้ชมมัน drop ง่ายกว่าแล้ว status มันดีด้วยนะท่านผู้ชมนะ นั่นเองนะท่านผู้ชมแล้วมันจะมีตรงอัพ skill ใหม่นะท่านผู้ชมน่าจะเกี่ยวกับ stand ป่ะ ไอ้ตรงนี้เราต้องหาทั้งหมด arrow 35 อันนะท่านผู้ชมหลังจากที่ผมไปอ่านจากที่ developer บอกมานะท่านผู้ชมคือผู้พัฒนานะเขาบอกว่าการที่เราจะได้ธนูก็คือการตี DO นะโอกาส drop ธนูเวลาเราตี DO ตายตัวหนึ่งโอกาสที่มันจะ drop ธนูอยู่ที่ 25% แต่ตอนนี้เห็น developer เขาบอกว่าเขาเพิ่มโอกาสไปคูณ2ก็อยู่ที่ 50% นะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้ก็รีบฟาร์มกันเลยนะท่านผู้ชมผมแนะนำนะแต่ประเด็นก็คือสายฟรีเนี่ยผมกำลังนึกอยู่นะท่านผู้ชมว่าเราจะฟาร์มทันหรือเปล่ากว่าอีเวนต์คูณ2 damage จะหมดแล้วก็อีเวนต์คูณ2 arrow จะหมดนะไอตอนนี้ผมอยากให้ developer อ่ะเขาแก้เลือดของ DO มาหน่อยนะท่านผู้ชมมันเยอะเกินนะท่านผู้ชมทำให้สายฟรีอาจจะฟาร์ม DO ไม่ทันนะหรือไม่แต่ที่จริงเขาแก้มาแล้วนะท่านผู้ชมจากเมื่อวานอ่ะตอนที่เกมมันอัปเดตครั้งแรกกับผมก็อยู่ในเซิร์ฟใช่ป่ะไอตัวเนี้ยเลือด 46N เลยนะโอ้โหผมแบบโอ้โหใครจะไปตีตายอ่ะผมถามจริง DO น่าจะเลือดอยู่ประมาณผมมองไม่ค่อยเห็นว่ะท่านผู้ชม ผมซูมเข้าตัวละครเลยแล้วกัน ผมหยุดตีก่อน เลือดอยู่ประมาณ DE โอ้โหเยอะมากนะผู้ชมเลือด DE นี่เยอะชิบหายเยอะกว่า N หลายเท่าเลยผมต้องตีหลัก N อ่ะผมถึงตี DO ตายอ่ะ แล้วโอกาส drop arrow มันอยู่ที่ 50% ในตอนนี้แล้วถ้ามันหมดอีเวนต์ไปแล้วหมดอีเวนต์คูณ2ผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ตีตายยากมากท่านผู้ชมนะแล้วตัวรับมันจะอยู่ตรง หลัง Stand เลยท่านผู้ชมคือตรงนี้ นี่ตัวรับจะอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเป็นตัวโขดหินอยู่ในนี้เลย นะเป็นตัวรับของเคจุอะไรสักอย่างผมไม่รู้จักนะในเรื่องดีโอผมไม่ได้ดูดีโอนะผมพยายามจะให้เห็นหน้ามันนะท่านผู้ชมแต่มันติดก้อนหินเยอะเกินทำให้ผมไม่สามารถให้ท่านผู้ชมเห็นหน้ามันได้นอกจากจะได้มานั่นเองนะท่านผู้ชม เลือดมันก็ไม่ต้องห่วงครับผมตีชาติหนึ่งก็คงไม่ตายท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะไปเล่น dungeon ให้ดูแล้วกันนะจะได้รู้นะท่านผู้ชมว่ามันอัปเดตอะไรมานะสำหรับ dungeon level ไม่รู้ว่าเคลียร์ถึงเลเวล75 wave 75แล้วมีอะไรใหม่หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นแค่ เพิ่มของที่ drop อะไอเนี่ย quest อะ ผมจำไม่ได้ว่าตอนนั้นผมรับมามันกี่เปอร์เซ็นต์นะท่านผู้ชมเนี่ย damage boost อะผมจำไม่ได้เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูแล้วกันเดี๋ยวทำแลบให้ดูนะท่านผู้ชมนะตอนนี้ dungeon ก็ใกล้เปิดแล้วแล้วอีกอัปเดตหนึ่งที่เป็นอัปเดตที่ทำให้มือใหม่เล่นง่ายอันหนึ่งก็คือการเพิ่ม max level นะเป็นเลเวล500นั่นเองนะท่านผู้ชมทำให้เราฟาร์มง่ายขึ้นเยอะแต่เลเวลตรงนี้จะเก็บยากมากเลยนะท่านผู้ชมเราต้องไปถึงด่านล่าสุดแล้วฟาร์มมันจะเร็วนะท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ใช้เซต damage boost damage ไปเยอะมากๆเลยนะท่านผู้ชมมี luck ของโกโจที่ผมสุ่มได้ luck ขั้นสุดยอดผมก็เอามาใช้อยู่นะท่านผู้ชมนะตอนนี้สมุดผมเห็นคนสุ่มสูงสุดได้คูณ4 power มั้งก็ทำให้เราฟาร์มเร็วขึ้น4เท่านะผมพยายามลง raid ให้ได้แล้วกันท่านผู้ชมแล้วเขาก็อัปเดตกระเป๋าทำให้เรารู้นะว่าเรามีอะไรในกระเป๋าบ้างมีการ์ดเท่าไหร่มี reroll เท่าไหร่ก็เป็นอัปเดตที่ดีมากท่านผู้ชมสำหรับคนที่ แบบเหมือนผมอ่ะผมสงสัยว่าผมมีเท่าไหร่ผมก็ต้องเดินไปดูตรงนู้นตรงนี้แล้วก็เปิดดูตรงนี้มันลำบากท่านผู้ชมเขาอัพอย่างนี้มาก็ทำให้ดีมากแล้วไอ้ตรงบอร์ดตรงนี้ผมรู้แล้วท่านผู้ชมมันคือการเล่นนะท่านผู้ชมต่อรอบที่เราเล่นนะผมแนะนำว่าอย่ายืนเฉยๆนะท่านผู้ชมเพราะมันจะ bug หลุดออกจาก dungeon นะครับ มันจะเป็นปัญหาใหญ่ทำให้เราไม่ได้สกอร์ตรงนี้นะผมลอง test ไปแล้วนะท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวผมจะ timelapse ตอนที่ผมเล่น dungeon ใกล้ถึง wave 75แล้วกันไม่รู้จะได้อะไรหรือเปล่านะไม่รู้จะดีหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะท่านผู้ชมไม่รู้เหี้ยอะไรเลยครับนะแล้วผมไม่รู้ว่าผมจะฟาร์มอีกนานแค่ไหนกว่าจะได้มาสุ่ม Stand ให้ท่านผู้ชมดูนะครับอาจจะใช้เวลาสัก100 ล้านปีนะท่านผู้ชมลูกบวชก็ยังไม่ได้ทำนะครับผมคงตายเป็นวุ้นอีกสัก10 ปีนะท่านผู้ชมไปเดี๋ยวผม timelapse เลยกันนะครับผมไป ไม่นะท่านผู้ชมตอนนี้ผมรู้สึกว่า dungeon ผมจะเป็น bug นะท่านผู้ชมโอ้โหไม่ทันได้เล่นให้ดูอ่ะมันก็ bug ซะแล้วอ่ะเฮ้ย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 แล้วทำไมตัวผม bug เนี่ยแป๊บนึงท่านผู้ชมโอ้โหผมงงเลยยังไม่ทันได้เล่นเลย dungeon ผมก็ bug ไม่สามารถไปห้องต่อไปได้แล้วท่านผู้ชม ผมละงงงยังไม่ทัน timelapse เลย ดูดิ มันติด bug นะท่านผู้ชมเสียดายเดี๋ยวผมปล่อยเวลาหมดแล้วกันผมจะได้แต้มตรงนี้เพิ่มเสียดายนะไม่ได้เล่นให้ท่านผู้ชมดูนะครับถ้าใครลองแล้วก็บอกผมได้นะครับว่ามันเพิ่มอะไรหรือเปล่านะเดี๋ยวผมอาจจะมารีวิวอีกทีนึงนะใน part ต่อไปนะตอนนี้ผมสามารถปลดอีกโลกนึงได้แล้วกันนะหรือไม่ก็สุ่ม Stand ได้นะท่านผู้ชมน่าจะอีกนานอยู่พอควรเลยเพราะผมรู้สึกว่าเลือด DO มันเยอะว่ะมันเยอะแบบ over เลยท่านผู้ชมไม่รู้ชาติไหนจะตีได้อะมันน่าจะ AFK นานมากเลยนะในใจผมอยากจะเติมแบบ part fast click มากเลย แต่กำลังนึกอยู่นะท่านผู้ชมเพราะผมอยากติดบอร์ดสายฟรีด้วยแหละ ก็เลยยังไม่อยากเติมนะท่านผู้ชมพยายามเล่นให้ติดสายฟรีติดอ่ะ โหมัน bug นะผมเซ็งมากเลยว่ะ ว่าจะลองให้ท่านผู้ชมดูหน่อยแต่จะไม่ได้ลองละ เซ็งเซ็งเซ็ง สิงมากสิงมาก เดี๋ยวรอเวลาหมดนะท่านผู้ชมเราน่าจะได้ออกจาก dungeon แล้วโอเคฮะ bug ครับผมเจริญพรนะขั้นต่อไปที่ผมต้องไปเนี่ยไอ้เรื่องตังค์ไม่ใช่ปัญหาแต่เรื่อง power ปัญหาใหญ่เลยนะท่านผู้ชม มันเยอะมากนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาสุ่ม reroll กันสักหน่อยดีกว่านี่ไงสุ่มเกลือสุ่มเกลือ มีหนึ่งอันพอดีเลย น่าจะเกลืออยู่แหละ ผมจะสุ่ม แป๊บนึงนะ อ๋อเราต้องปรับตรงนี้ด้วยเว้ยแป๊บนึงนะท่านผู้ชม โอเคปรับเป็นตัว ผมสุ่มเจนอสเลยแล้วกันเดี๋ยวถ้ามันเกลือแล้วผมก็เปลี่ยนเป็นใช้ตัวนั้นแทน เดี๋ยวไปเก็บเลเวลไอ้ตัวนั้นแทน เฮ้ย1 damage ถือว่าดีนะเพิ่ม damage ให้ทีมผม ถ้ากับตอนนี้ทีมผมมีตัว damage เยอะสามารถผมจะได้ไปฟาร์มดีโอง่ายๆนะท่านผู้ชม ผมก็โอ้โหไม่รู้จะทำอะไรแล้วท่านผู้ชมเพราะระบบ dungeon นี่ผมอยากลองมันก็เสือก bug ท่านผู้ชม ตึงๆ เนี่ยสำหรับ cover ผมอยากให้มันมีบอกนะท่านผู้ชมว่ามันมี cover ระดับไหนบ้างนะหรือเขาปรับมาแล้วเดี๋ยวผมไปดูให้แล้วกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ถือว่าสวยดีนะ โอ้เขาก็ยังไม่บอกนะท่านผู้ชมว่ามันมี cover ระดับไหนบ้างนะเสียดายนะน่าจะบอกหน่อยเราจะได้แบบมีกำลังใจในการหานะท่านผู้ชมแบบหานู่นหานี่นะ ผมอยากปลดโลกต่อไปมากเลยอะเสียดายท่านผู้ชมอัปเดตนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะท่านผู้ชมดูจากอัปเดตนะ มี Hero World อ๋อ map ต่อไปน่าจะเป็นไอ้นี่แน่เลยถ้าเขาบอก Hero World น่าจะเป็น map ของ My Hero ป่ะ น่าจะใช่ท่านผู้ชมเพราะตอนนี้ถ้าเป็นอัปเดตที่เขาบอกตอนนี้เราอยู่ในโลกของ โจโจ้นะท่านผู้ชมแล้วก็บอกอยู่นี่แล้วก็มีโค้ดนะท่านผู้ชมสามารถดูตรงนี้มีโค้ดอยู่นะเอาโค้ดกันได้นะท่านผู้ชมผมยังไม่ได้ใส่เหมือนกันไม่รู้ได้อะไรนะ เสียดายนะท่านผู้ชมที่เราไม่ได้ลอง dungeon ให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับผมเดี๋ยว part หน้าผมจะพยายามฟาร์มธนูให้ได้แล้วกันนะถ้าผมเติมผมก็คงจะเกือบตีมันได้แล้วแหละท่านผู้ชมแต่ผมไม่ได้เติมก็ต้องฟาร์มต่อไปฮะ ไม่รู้ว่าจะได้ธนูตอนไหนนะท่านผู้ชมพยายามจะทำให้เร็วที่สุดนะเพื่อให้เว้นมันยังอยู่แล้วจะได้มารู้กันนะครับผมว่าเราเวลาเรา re stat เฮ้ยทำ stand ว่ามันจะเพิ่มให้เราฟาร์มง่ายแค่ไหนนะท่านผู้ชมนะถ้าใครชอบคลิปนี้ร่วมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยล่ะนั่นเองนะครับผมนะเจอกันวันหน้าครับ bye จ้า